อ่ะ ต่อมานะคะ เป็นเรื่องของการหาโดเมน range มาที่ตรงโดเมนก่อนค่ะ โดเมน คำว่าโดเมนนะคะ ให้หนูดูที่ตัวหน้า ตัวหน้านะ ส่วน range หนูต้องดูที่ตัวหลังนะคะ อันนี้ตัวหลัง โดเมนคือตัวหน้า ส่วน range คือตัวหลัง อ่ะ เริ่มได้ สมมติครูให้เซตของคู่อันดับนี้มาปุ๊บ ครูถามว่าโดเมน f คืออะไร กับ range f คืออะไรนะคะ อ่ะ ดูโดเมน โดเมนต้องตัวหน้าหรือตัวหลังแล้วนะ โดเมนคือตัวหน้านะคะ อ่ะ มาดูคู่อันดับแรก ตัวหน้าของเขาคือเลขสี่ ต่อมาตัวหน้าคือเลขสาม ต่อมาตัวหน้าคือเลขสอง แสดงว่าโดเมนของหนูก็จะเป็นเซตของ สี่ สาม สอง หรือใครจะสลับเป็นเซตของ สอง สาม สี่ หรือ สาม สี่ สอง สาม สอง สี่ ก็ได้นะ เอาให้มันครบสามตัว มีสี่ มีสาม มีสอง พอ ตัวไหนจะอยู่ตรงไหนก็ได้ สลับได้นะคะ อ่ะ ต่อมา range range หนูดูที่ตัวหลัง range f มีตัวอะไรบ้าง ตัวแรกคือ หนึ่ง แล้วก็สอง ใช่ไหม แล้วก็สามนะคะ ใครจะเขียน สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง สอง สาม อะไรก็ได้นะคะ เอาให้มันครบก็พอ อ่ะ อันนี้คือโดเมน range เนาะ ให้เซตของคู่อันดับมา หยิบตัวหน้ามาใส่เซต อันนั้นจะเป็นโดเมนตัวหน้านะ แต่ถ้าหยิบตัวหลังแล้วมาใส่เซต อันนั้นจะเรียกว่า range นะคะ มีหนึ่งข้อเก็บให้ได้นะคะ อย่าโดนครูเก็บนะ อ่ะ ต่อมา ถ้าสมมุติว่าให้หาโดเมน โดย อ่า ให้ฟังก์ชันมา แต่ว่าเขาจะให้ดูแบบข้อจำกัดนะคะ ให้พวกเราไปดูมาสองส่วนตรงนี้ ตรงที่เป็นเศษส่วนกับตรงที่เป็น square root อ่ะ ดูตรงเศษส่วนก่อน สมมุติว่า f(x) เท่ากับเศษหนึ่งส่วน สอง x ลบสาม ครูถามว่าโดเมนคืออะไร โดเมนให้หนูดูที่ตัว x ตัว x ของหนูอยู่ข้างล่างใช่ไหมคะ อ่า ทีนี้เศษส่วนข้อจำกัดของเศษส่วนก็คือตรงนี้ค่ะ ข้อจำกัดของเขาไม่ใช่สามเหลี่ยมไม่เท่ากับศูนย์นะ สามเหลี่ยมคือตัวส่วนนะคะ ก็คือว่าตัวส่วนห้ามเท่ากับศูนย์ ดังนั้นถ้าหนูเจอเศษส่วนแล้วถามหาโดเมน โดเมนของหนูอยู่ข้างล่างเป็นตัวส่วนแบบนี้ ให้หนูจับตัวส่วนเนี่ยค่ะ ห้ามเท่ากับศูนย์เลย มาเริ่ม สอง เอ็กซ์ ลบสามห้ามเท่ากับศูนย์แสดงว่าต้องไม่เท่ากับศูนย์ทีนี้สาวๆ แก้สมการค่ะ สอง เอ็กซ์ ลบสามไม่เท่ากับศูนย์หนูย้ายสามลบสามตรงเนี้ยไปอีกฝั่งหนึ่งจากลบเปลี่ยนเป็นบวก มันก็จะได้ สอง เอ็กซ์ ไม่เท่ากับ ศูนย์บวกสามนะคะอ่ะ สอง เอ็กซ์ ไม่เท่ากับศูนย์บวกสามได้สามต่อมาอยากได้ x เฉยๆย้ายสองมาตอนนี้สองเขาคูณอยู่เนาะเขียนติดกันคือคูณนะคะย้ายมาก็ต้องเป็นหารก็จะไปอยู่ข้างล่างจะกลายเป็น x ไม่เท่ากับสามส่วนสอง อ่ะโดเมนออกแล้วไม่ได้ตอบเซตของสามส่วนสองนะ โดเมนของหนู โดเมน f อันนี้นะคะโดเมนก็คือ จำนวนจริงอะไรก็ได้จำนวนจริงคือเซต R นะคะเขียนสองขีดนะจำนวนจริงอะไรก็ได้ ยกเว้นยกเว้นไม่เอาก็ลบออก เซตของสามส่วนสอง อ่า โดเมนเป็นจำนวนจริงอะไรก็ได้ยกเว้นเซตของสามส่วนสองตรงนี้นะไปดูมาดีๆนะ อ่ะต่อมาถ้าสมมติว่าให้มาเป็น square root ติด root มานะคะทีนี้หนูจะดูโดเมน ตรง x ของหนูเขาอยู่ข้างในใช่ไหมตรงนี้เนาะเขามีเงื่อนไขว่าอะไร อันนี้สัญลักษณ์นี้คือรากที่สองนะคะเพราะว่าไม่มีเบอร์เลขข้างหน้าเขาจะเข้าใจกันว่ารากที่สอง ทีนี้เลขสองเขาเป็นเลขคู่มันก็เลยเป็นรากคู่นั่นเองข้อจำกัดของรากคู่ก็คือตัวในรูทเนาะในรูทห้ามติดลบ คำว่าห้ามติดลบแสดงว่าต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์นะคะดังนั้นวิธีการทำคือเหมือนเดิมให้หนูจับตัวในรูทตรงนี้ค่ะ ห้า บวก x ใช่ไหมทีนี้ห้ามติดลบห้ามติดลบในภาษาคณิตศาสตร์คือต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์หนูก็จับมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์อ่ะทีนี้แก้สมการค่ะ ห้าบวก x มากกว่าเท่ากับศูนย์หนูย้ายห้าไปฝั่งนู้นเลยฝั่งนี้จะเหลือแค่ x เฉยๆ x มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ทีนี้ข้างหน้าห้าไม่มีเครื่องหมายแสดงว่าเป็นบวก หนูย้ายไปบวกก็เป็นลบค่ะ ลบห้า x มากกว่าหรือเท่ากับลบห้า แสดงว่า x ของหนูเป็นจำนวนจริงตั้งแต่ห้าไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเลยนะคะ ดังนั้นโดเมน F ตรงนี้ก็จะเป็นมันตั้งแต่ห้าแสดงว่าห้าเอาไหม ข้อสังเกตคือก่อนจะตอบครูว่าเอาไหม เอาไม่เอาหรือไม่เอานะคะ ดูตรงนี้มันมีเครื่องหมายเท่ากับด้วยนะ อ่า นอกจากมากกว่าแล้วเขายังมีเท่ากับด้วย แสดงว่าตรงลบห้าเอาไหม เอา ดังนั้นเขาก็เลยเป็นช่วงปิดนะคะ ปิดอะไร หนูก็ดูเลขอะไรล่ะ ปิดลบห้าไปเรื่อยๆ ทางบวกนะ มากมากไปเรื่อยๆ ฝั่งนี้เป็นทางบวก เขาก็จะเป็นไปเรื่อยๆ จนถึง infinity นั่นเอง ทีนี้ตรง infinity ไม่ใส่เครื่องหมายมันก็เหมือนตัวบวก infinity นั่นแหละนะคะ ใส่บวกหรือไม่ใส่บวกนะคะ ความหมายเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นลบ infinity ต้องใส่ลบข้างหน้านะ ประมาณนั้น อันนี้คือการดูโดเมนเลนจ์นะคะ แบบมีเงื่อนไขเนาะ ก็ไปดูตรงเศษส่วนมากับตรงติดรูทมานะคะ โดเมน อ่ะ แล้วก็มีตรงเซตของคู่อันดับ ถ้าหนูจะดูโดเมน หนูก็ดูข้างหน้าเนาะ เอาข้างหน้ามาใส่เซต แต่ถ้าจะดู range หนูก็ดูข้างหลังนะคะ อ่ะ ต่อมาถ้าเป็นกราฟบ้าง สมมุติว่าเป็นกราฟ ครูจะดูโดเมน อันนี้กราฟเป็นรูปอะไร กราฟเป็นรูปเส้นตรง เป็นกราฟของฟังก์ชันเชิงเส้นใช่ไหม โดเมนของหนู โดเมน ก็จะเป็นเซตของจำนวนจริง ทำไมเป็นเซตของจำนวนจริง อ่ะ หนูดูฝั่งลบ ฝั่งลบ ก็คือโดเมนเขาจะดูที่แกน x ใช่ไหมคะ ดูฝั่งลบ ฝั่งลบคือฝั่งนี้ มีกราฟไหม มี ตรงกลางก็มีเห็นปะ ตรงที่ทับเส้นตรงเนี้ย ทางขวา ทางบวกมีไหม มี ไม่ว่าจะทางลบ ตรงกลาง หรือฝั่งบวก กราฟมีหมดเลย ดังนั้นมันเป็นจำนวนจริงอะไรก็ได้นะคะ ก็เลยตอบเซตของจำนวนจริง แต่ถ้าครูเปลี่ยนใหม่ ครูเขียนแบบนี้ได้ไหม นอกจากเซตของจำนวนจริง เขียนเป็นลบ infinity ถึง infinity ได้ไหมคะ อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะ ความหมายเหมือนกันนะคะ เซตของจำนวนจริงกับลบตี้ถึงตี้ อันนี้ได้เหมือนกัน ใช้ตัวไหนก็ได้ เลือกมาสักตัวหนึ่งนะคะ ต่อมา range อ่ะ range จ้ะ range ให้ดูที่แกน y อ่ะ สาวๆดูที่แกน y แกน y อ่ะ ด้านล่างมีกราฟไหม เอาให้ครอบกราฟสีดำนะ มี มีกราฟใช่ไหม ข้างบนมีกราฟไหมคะ มี แสดงว่าเป็นจำนวนจริงอะไรก็ได้ ดังนั้น ก็ตอบเซตของจำนวนจริงเลยนะคะ ที่ครูให้จำไว้ว่าฟังก์ชันเชิงเส้น กราฟเป็นเส้นตรง โดเมนเรนจ์จะเป็นเซตของจำนวนจริง ไม่รู้ว่ายังจำได้อยู่หรือเปล่าเนาะ อ่ะ อันที่สองบ้าง อันที่สอง อันนี้เป็นพาราโบลาตะแคงขวาใช่ไหมคะ อ่ะ หนูดูโดเมน โดเมนอันนี้คืออะไร โดเมนต้องดูตามแกน x ใช่ไหม ฝั่งนี้มี ฝั่งนี้มี กราฟไหม ไม่มีใช่ปะตรงช่วงนี้มีไหม ก็ไม่มี เขาเริ่มตั้งแต่ เลขสองตรงเนี้ย แล้วก็ไปเรื่อยๆ อันเนี้ยถึงจะมีกราฟนะคะ ดังนั้นโดเมนของหนูมันเริ่มตั้งแต่สองไปเรื่อยๆ โดเมนก็เลยเป็นปิดหรือเปิด ปิดนะ ปิดสองถึง ไปทางบวกใช่ไหมไปทางขวา มันก็จะเป็นถึง infinity นั่นเองนะคะ ส่วน range ล่ะจ๊ะ range ห่างยาวไปหน่อย range range ต้องดูตามแกน y อะ บนแกน y ข้างบนมีกราฟ ตรงกลางมีกราฟ ตรงศูนย์เนาะ เนี่ย แล้วก็ข้างล่างก็มีกราฟ ไม่ว่าจะบนกลางล่างมีหมดเลย อันนี้ range ก็คือเซตของจำนวนจริงนั่นเอง หรือว่าลบตีถึงตีนะคะ ประมาณนี้ อันนี้เป็นฟังก์ชันไหมเนี่ย พาราโบลาตะแคงขวา เพิ่มเติมนิดนึง เป็นฟังก์ชันไหม เป็นไหมคะ ลากฝนตกลงมาตัดสองจุด แสดงว่าเป็นไหม ไม่เป็นนะ อันนี้ไม่เป็นฟังก์ชัน อ่ะ ต่อมา ถ้าเป็นพาราโบลาแบบนี้ล่ะคะ อันนี้เป็นฟังก์ชันไหม อ่ะ ฟังก์ชันก่อนเลย อ่ะ เป็นฟังก์ชันไหม ปึ๊บ อ่ะ ลากไม่ตรง เอาใหม่ เอาที่เห็นหุ้งหน่อย อ่ะ ลากลงมาแบบนี้ แบบนี้ อ่ะ ตัดกราฟกี่จุด บางคนบอกหนึ่งจุด บางคนบอกสองจุดนะคะ อันนี้ตัดกราฟแค่จุดเดียวนะ กราฟของหนูคือเส้นสีดำนะคะ เขาตัดเพียงจุดเดียวก็คือตรงนี้ ตรงนี้ใช่กราฟไหม สีแดง สีแดงไม่ใช่กราฟนะ สีแดงคือแกน x นะคะ กราฟของหนูคือสีดำนะคะ ตัดเพียงจุดเดียว แสดงว่าเป็นฟังก์ชันบ่ เป็น อันนี้เป็นฟังก์ชัน แล้วรู้ไหม จำได้ไหม ฟังก์ชันอะไร เป็นฟังก์ชัน เขาคือฟังก์ชันกำลังสองนั่นเอง พาราโบลาก็เลยเป็นตัวหงายนะคะ เดี๋ยวเราไปว่ากันที่ฟังก์ชันกำลังสองอีกทีหนึ่ง ทีนี้ดูโดเมน โดเมน อ่ะ โดเมนของหนู ที่ครูบอกไว้ว่าโดเมนของฟังก์ชันกำลังสองจะเป็นเซตของจำนวนจริง ไม่รู้ว่ายังจำได้อยู่หรือเปล่า มันจะเป็นจำนวนจริงเสมอนะ ฟังก์ชันกำลังสองโดเมนอะอ่ะ ถ้าใครจำไม่ได้ดู ฝั่งซ้ายมีกราฟ ตรงกลางมีกราฟ ฝั่งขวาก็มีกราฟ ซ้ายกลางขวามีกราฟหมดเลย แสดงว่าโดเมนของหนูเซตของจำนวนจริง หรือใครจะตอบเป็น อุ้ย ลบตี้ถึงตี้ก็ย่อมได้นะคะ ได้เหมือนกัน ต่อมาเป็น range อ่ะ ดู range จ้ะ range ดูตามแกน y ใช่ไหม ดูตามแกน y นะ อ่ะ ข้างบน มีกราฟ ตรงนี้มีกราฟ แต่ข้างล่างมีไหมคะ ไม่มีนะ กราฟเริ่มตั้งแต่ลบสองแล้วขึ้นไปเรื่อยๆ แสดงว่า range ของหนูนะคะ ก็จะเป็น ปิดลบสองถึง infinity นั่นเอง อันนี้คือดูโดเมนเรนจ์จากกราฟนะคะ ไปดูมาดีๆนะ อ่ะ ประมาณนี้